สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมดห้าสิบตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงเนาะแปลงเล็กๆพื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ มันเหมาะกับท่านใดที่มีทุนน้อยนะครับ แล้วหรือว่าอยากจะมีที่ดินที่เป็นโฉนดแปลงเล็กๆนั้นผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ พื้นที่ห้าสิบตารางวาโฉนดครุฑแดงของเรานั้นขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท ราคาต่อรองได้นะครับอยู่ในซอยนี้เลย พื้นที่ของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แยกจากถนนคอนกรีตเข้าไปประมาณ ร้อยเมตรเนาะร้อยเมตรน่าจะได้นี่ครับถนนคอนกรีตครับเรื่องน้ำเรื่องไฟ น้ำไฟครบนะครับเนี่ยถนนคอนกรีตวิ่งออกไปนี่ก็ไปบ้านนาเลี้ยวซ้ายนะครับไปบ้านนา เลี้ยวขวาไปตำบลชะอมไปอบตนะครับ แยกจากถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรถึงที่เลยนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับในบริเวณนี้ มีหลายหลังนะครับหลายหลังแล้วก็ ไม่เปี่ยวนะครับเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวแน่นอน อันนั้นที่เราเห็นนั่นคือเขาใหญ่นะครับวิวเขาใหญ่ล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศา ที่ดินของเรามันจะมีเอ่อไม่ได้ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับมีขี้หญ้านะครับอยู่ตรงนั้นครับเนี่ยอยู่ตรงขี้หญ้านะครับตรงเสาไฟฟ้านะครับ พื้นที่มีห้าสิบตารางวานะครับขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทราคาต่อรองได้นะครับราคานี้น่าสนใจเนาะ เพราะว่าเป็นโฉนดครุฑแดงด้วย ซื้อแล้วก็สบายใจนะครับพื้นที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับตอนนี้แดดอาจจะส่อง สว่างไปหน่อยวิวเขานั้นอาจจะมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่แปลงนี้สวยแน่นอน มีเพื่อนบ้าน ถนนสาธารณะกว้างนะครับกว้างหกเมตร เดินทางสะดวกสบายนะครับเพราะว่าเป็นถนนหินคุกนะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟ มีสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าสนใจสำหรับที่ดินแปลงเล็กๆท่านใดที่มองหาเอาไว้สร้างบ้านพักนะครับแล้วก็ไม่เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมาย เดินทางก็สะดวกนะครับถ้าเกิดเราจะไปที่อำเภอบ้านนาก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเนาะไปโรงเรียนเตรียมไปจปรไปนครนายก ก็เดินทางสะดวกนะครับวิ่งไปนะครับเลี้ยวซ้าย ไปถึงเอ่อวิ่งออกไปประมาณทัก ห้าร้อยเมตรก็ถึงถนนลาดยาง ถึงถนนลาดยางให้เลี้ยวขวาไปบ้านนาเลยนะครับสะดวกสบายเนาะเรื่องน้ำเรื่องไฟก็มีให้ เรียบร้อยเลยสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต ไวไฟ ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ แล้วแต่ท่านจะใช้หรือเปล่าเนาะโทรศัพท์มีคลื่น ไปไหนก็โทรได้สะดวกสบายนะครับ ในบริเวณนี้ ที่ทางของเรานั้นก็อาจจะดูรกนะครับรกนิดนึงนะครับมันอาจจะแต่มันมีแต่เครือแล้วครับ เอารถไถดัน แล้วก็ถมดินสร้างบ้านได้เลยนะครับ มีเพื่อนบ้านนี่ก็เขากำลังจะสร้างบ้านเขานะครับเนี่ย ตรงนี้ก็กำลังจะสร้างบ้านนะครับเยื้องๆกับเราเนี่ยครับกำลังจะสร้างบ้านอยู่ถมดินแล้ว นะครับ พื้นที่นี้สวยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นะครับไลน์ก็เบอร์นี้เนาะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผม ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันแปลงต่อๆไปสำหรับที่ดินแปลงนี้แปลงเล็กนะครับห้าสิบตารางวา ขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ โฉนดครุฑแดงของเราสวยๆนะครับมีน้ำไฟอยู่หน้าแปลง ที่ดินของเราหันไปทางทิศตะวันออกสวยด้วยมองเห็นวิวเขาชัดเจนเนาะ ผมไปก่อนนะครับ ตรงนู้นก็ วิวเขาเหมือนกันนะครับไปก่อนเด้อ